สี่
สี่
เจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
เก้า
สองศูนย์
เก้า
สองเก้า
แปด
สามเจ็ด
เก้า
สี่ห้า เอ้ยสี่หก
หนึ่ง
เจ็ด
สี่
ห้าหนึ่ง
สอง
ห้าสาม
แปด
หกหนึ่ง
หนึ่ง
หกสอง
สาม
หกห้า
ห้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แปด
แปดห้า
ถูกต้องครับข้อต่อไปนะสาม
สาม
อ่านเร็วขึ้นนะแปด
สิบเอ็ด
อ่านหนึ่งหนึ่งนะ ลดสี่
หนึ่งห้า
เจ็ด อ่าคุณแอนกลับมาข้อนี้ใหม่นะคะเมื่อกี้ลดสี่นะขอใหม่นะสาม
สอง
แปด
หนึ่งหนึ่ง
ลดสี่ อ่าน
เจ็ด
เจ็ด ปุ๊บเพิ่มเจ็ดครับ โอเคดันขึ้นไปอ่าน
หนึ่งสี่
โฟกัสนิ้วมือนะห้า
หนึ่งเก้า
หก
สองหนึ่งห้า
ลดสาม
สองสอง
ลดสอง
สองศูนย์
หนึ่ง
สองหนึ่ง
สอง
สองสาม
หก
สามเก้า
เก้า
สามแปด
ลดเจ็ด
สามหนึ่ง
หก
สามเจ็ด
สอง
สามเก้า
ถูกต้องครับเก่งมาก